มาแล้วนะจ๊ะ
ครับ เมนูนี้จริงๆเนี่ยไม่ได้เอามาด้วยนะครับครูเรียนบอกว่าให้เอามาด้วยเป็นพิเศษนะครับเพราะจะเป็นตัวที่ตัวซีซั่น แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปเป็นเมนูพิเศษนะครับเมื่อวานได้ทานแล้วเป็นไงบ้างครับ แบบไหนแบบ
ปกติ ที่เนี่ยมันจะเป็นน้ำไม่อร่อยอะค่ะ
มันจะแฉะมันไม่กรอบ
มันไม่กรอบ
และไม่กลมกล่อม
อ่าฮะ
นะครับ เมื่อวานก็ออกมาประมาณ4ถาดนะครับ อันดับแรกมีน้ำพริกนะครับเจอน้ำพริกก่อนนะครับอันนี้พี่ต้องไปปั่นหรือไปตำก็ได้นะครับใช้พริกแห้ง10 เม็ด พริกแห้งครับ10 เม็ด พริกขี้หนู10 เม็ดครับ แล้วก็พริกขี้หนู นะครับพี่ พริกแห้งเม็ดทั่วไปเนี่ยครับต้องกะเอานะครับ แล้วก็พริกขี้หนู20 เม็ด ครับ พริกขี้หนูสด ครับแล้วก็กระเทียม10 กลีบนะครับ
กระเทียมเท่าไหร่นะฮะ
10 กลีบครับประมาณนะครับ หอมแดง3 หัว ตะไคร้2 หัว และขมิ้นสดถ้าไม่มีก็เป็นผงก็ได้ ช้าๆโอเคครับ นะครับ ขมิ้นสด แค่นี้ครับขมิ้นสดแค่นี้2 ข้อ 2 ข้อประมาณนี้ครับ ขมิ้นสด2 ข้อ
ช้อนชาแล้ว
กะเอาครับเพราะเมื่อก่อนผมทำเยอะมากใส่ไปเต็มที่ นะครับ แล้วก็กะปิ1 ช้อนชา พริกไทยป่น1 ช้อนชา นะครับอันนี้ตัวน้ำพริกก็ไป ตำก็จะอร่อยกว่านะครับถ้ามีเวลาไม่เยอะก็ตำเอานะครับ2 หัวครับ2 หัว2 หัว 2 หัว2 2 ก้าน ครับ2 ต้นครับแล้วก็ซอย ตำ พริกไทยขาวพริกไทยป่นปกติครับ พริกไทยป่นปกตินะครับ
พี่ครับ
เดี๋ยวผมทวน เดี๋ยวทวน นะครับ ตัวน้ำพริกนะครับ พริกแห้งเม็ดเล็ก10 เม็ด พริกขี้หนู20 เม็ด กระเทียม10 กลีบ หอมแดง3 หัว แล้วก็ ตะไคร้2 ต้น นะครับ ขมิ้นก็ประมาณ2 ข้อ2 ข้อนิ้วเนี่ยครับขมิ้นสดถ้าไม่มีก็ผงสักช้อนหนึ่ง2 ช้อนนะครับ แล้วก็กะปิ1 ช้อนชา พริกไทยขาวป่น1 ช้อนชานะครับเดี๋ยวแถมให้อีกรอบครับ นะครับพริกตำนะครับ พริกแห้งเม็ดเล็กเนี่ยครับ10 เม็ด พริกขี้หนู20 เม็ด กระเทียม10 กลีบ หอมแดง3 หัว ตะไคร้2 หัว ขมิ้น2 ข้อ กะปิ1 ช้อนชา พริกไทยขาว1 ช้อนชานะครับตำก็ได้ ปั่นก็ได้ นะครับแต่จริงๆถ้าตำก็จะอร่อยกว่านะครับไม่เยอะมาก นะครับส่วนผสมอื่นๆเนี่ยที่ร้านใช้เป็นปลาดุกนะครับ ปลาแซลมอนก็ใช้ได้ นะครับปลาแซลมอนเพราะว่าตามที่ผมทำทั้งปลาดุกทำทั้งปลาแซลมอน แป้งเกล็ดขนมปัง อันนี้จำนวนคงกะเอานะครับเพราะว่าบอกไปหรือบอกแล้วกัน ปลาดุกสัก3 ขีด นะครับ แป้งขนมปังเนี่ยให้ใช้เป็นเกล็ดใหญ่ นะครับให้ใช้เป็นเกล็ดใหญ่ กระชาย ซอย1 ขีด เม็ดพริกไทยสด1 ขีด นะครับพริกขี้หนู ทุบ10 เม็ด พริกชี้ฟ้า3 เม็ด ใบโหระพาสักกำมือหนึ่งนะครับ ใบมะกรูดสัก10 ใบ น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เหล้าแดงก็เป็นวิสกี้อะไรก็ได้ครับนิดหนึ่งไว้ดับคาวนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบนะครับ ยังจดอยู่กันเลยนะครับถึงเหล้าแดงแล้วนะครับ แล้วก็ซอสแม็กกี้ปรุงรสนิดหน่อย น้ำซุปนะครับน้ำสต๊อกนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวทวนนะครับเนื้อปลาดุก3 ขีด เอาเฉพาะเนื้อนะครับก้างไม่อยากให้มีเลยนะครับ แป้งเกล็ดขนมปังใหญ่ ถุงหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะบอกวิธีว่าใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ กระชาย1 ขีด พริกไทยสดเม็ด1 ขีด พริกขี้หนู10 เม็ด พริกชี้ฟ้า3 เม็ด ใบโหระพาประมาณ15 ใบ ใบมะกรูด10 ใบ น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะ นะครับเหล้าแดงนิดหน่อยแล้วก็แม็กกี้ปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็น้ำสต๊อกนิดหนึ่งนะครับแล้วน้ำมันสำหรับใช้ทอด นะครับกับวิธีการทำนะครับ ปลาเนี่ยอย่างที่บอกว่าดูเรื่องก้างนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นปลาดุกเนี่ยแล้วแต่ชอบนะครับบางคนก็เอาหนังออกนะครับเอาไปต้ม คือผมพยายามจะใช้ตรงที่ง่ายๆบางที่เขาไปย่างมันจะยากกว่า ต้มให้สุกนะครับ เอาเฉพาะเนื้อครับแรกเอาเฉพาะเนื้อเอาเฉพาะเนื้อนะครับ ต้มให้สุก นะครับแล้วก็เอามาจีก็ได้สับก็ได้ ใส่แป้งขนมปังเข้าไป แล้วทีนี้ก็ ผสมเลยครับใช้แรงนิดนึงนะครับบีบๆเข้าไปแรงๆเลย นะครับพอเมื่อมันเข้าที่ปุ๊บเนี่ยเราขยับขยับปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น ผงๆนะครับ แล้วตั้งน้ำมันให้ร้อน ตั้งน้ำมันให้ร้อน พอจะใส่ ปลาดุกปุ๊บเนี่ยให้เบาไฟนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ พอเราปุ๊บเนี่ยก็จะฟูโดยตัวของเขาเองเดี๋ยวฟูนะครับ พอเหลืองนิดๆก็เอาขึ้นเลยเพราะถ้าเหลืองเลยเดี๋ยวไหม้เลยนะครับ ก็พักไว้ คือการทอดทั่วไปก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วแต่ชอบมากน้อย
อัตราส่วนของปลากับไอ้เบสคำเนี่ย 2 ต่อ 1 1 ต่อ 1 หรือว่า3 ต่อ
มันบอกไม่ถูกครับมันใส่แล้วมันคุ้นมือครับ นะครับต้องให้มันรู้สึกว่ามันหนึบๆพอดีแล้วก็
นี่คือแกงอะไรอะ
ไม่ติดกัน
ที่เราทำ
นะครับ
อ๋ออ๋อ
ตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนนิดนึงใส่พริกแกงพริกไทยเม็ด พริกแล้วก็ พริกแดงนะครับ กระชาย ใบมะกรูด ผัดเล็กน้อย ใส่น้ำซุปลงไปเพื่อละลายพริกแกงของเรา นะครับแล้วผัดจนมีความรู้สึกว่าน้ำเนี่ยหมดแล้ว ก็ใส่ปลาดุกลงไป นะครับซอสปรุงรสไปน้ำตาลไป ตรงนั้นเนี่ยมันจะ ทำให้รู้สึกเลยว่ามันจะกรอบนะครับพอเราผัดได้ปุ๊บเนี่ย เหล้าไทยลงไปวิสกี้เข้าไป นะครับปรุงรสนิดหน่อยใบโหระพาลง ใบมะกรูดลงก่อนต้องขออนุญาตนะครับใบมะกรูดลงก่อน แล้วก็ใบโหระพาเสร็จปุ๊บเอาขึ้นเลยเพราะใบโหระพาแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับทีนี้ก็จะได้ปลาดุกผัดชา ที่ ครบเครื่องเรื่องสมุนไพรแล้วก็ ให้ความกรอบอร่อย ครับค่อนข้างจะครบรสก็ชิมรสตามชอบ ครับ
ขอทวนหน่อยได้ไหมคะ
ควรพูดอีกทีจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ทวนวิธีทำอาหาร
นะครับตั้งน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำมันนิดนึงนะครับ พริกตำลงไปก่อนเราเรียกว่าพริกตำนะครับ
ไม่ ตั้งแต่เนื้อปลาค่ะอยากให้
อ๋อครับเนื้อปลาก็ ต้องสำคัญคือต้องตั้งน้ำให้เดือดไม่งั้นจะเหม็นคาวนะครับตั้งน้ำให้เดือดแล้วหั่นชิ้นเล็กนิดนึงต้มให้สุก นะครับแล้วก็พักไว้เพราะมันร้อน ก็เราจะไปยำเลยไม่ได้นะครับยีก็ได้ ถ้ามันมีหนังด้วยเราใช้มีดสับดีกว่า แล้วก็ให้เกล็ดขนมปังลงไป ยีพอเรายีปุ๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเลยถ้าคนปรุงอาหารว่าประมาณเนี้ยมันเป็นชิ้นๆละ ครับ ก็ไปทอด ถึงเวลาผัด พริกแกงต้องลงก่อน น้ำมันพอประมาณ นะครับพริกตำลงปุ๊บ เครื่องสมุนไพรลง เนื้อปลาลง น้ำตาล แม็กกี้เหล้าไทย ใบมะกรูด นะครับปุ๊บ ผัดได้ที่โหระพาลงปุ๊บ2 ที ขึ้นจานเลย เหล้าแดง